เฮ้ยทุกคน มีเรื่องหลอน เล่าดีปะ ไม่กล้าเล่าอะกลัว เอาไงดี ไม่กล้าเล่าอะ เล่าดีปะ คือมีเรื่องหลอนวันเนี้ย วันเนี้ยตอนที่ไป ตอนที่อยู่ในฮอลล์ใช่ปะ แล้วแสดงเสร็จแล้วแบบมันจะมีตอนที่แบบ มันจะมีบัตรที่มันจะต้อง ไฮทัช เออ คือมันไม่ใช่เรื่องผี แต่ว่า คือเอาเป็นว่า ไม่รู้ว่าหูแว่วหรือว่าอะไร โอเคป่ะ ก็คือไม่รู้ทุกคนน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะ ถ้าแบบ คือตอนนั้นมันจะมีการขายแบบ merchandise ใช่ไหม แล้วแบบ เออ รอบ รอบที่ขาย merchandise อะ หนูก็ขายของปกติของหนู แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บอะ หนูก็คุยกับ กับแบบพี่ที่พี่ๆใช่ไหม พี่ๆใช่ไหมคะ ที่มาหาหนู ทีเนี้ยปุ๊บอะ หนูก็ได้ยินเหมือนมีใครเรียก มี มีคนเรียกสตางค์อะไรเงี้ย เออ แล้วก็เหมือนเขาพูดอะไรสักอย่าง ซึ่งตอนนี้จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเขาพูดยาวมาก เป็นประโยคที่ยาวมากแล้ว แต่ตอนฟังจำไม่ได้นึกออกปะ ตอนเนี้ย แต่ตอนนั้นก็คือเหมือนพูดอะไรไม่รู้สักอย่าง แล้วทีเนี้ยปุ๊บก็ ก็เหมือนไม่ได้หันไป เพราะว่ายัง ยังคุยกับแบบ ทุกคนที่มาหาหนูอยู่ตรงหน้าอยู่อะไรเงี้ย แล้วพอ พอแบบหนูแบบโอเค พอพี่ พี่คนที่มาซื้อของกับหนูไปใช่ไหมคะ หนูก็หันหลังไป หนูก็ถามพี่สตาฟว่าพี่คะ เออแบบเมื่อกี้พี่เรียกหนูป่ะ แล้วเขาก็ไม่นะ หนูก็แบบฮะ แล้ว แล้ว แล้วพี่อะคะ อะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่นะ ไม่ได้เรียก อะไรเงี้ย หนูก็แบบ ฮะ ไม่เรียก หนูก็คือหนูก็ตกใจ หนูก็ตาตื่น ตาตก ตระหนกใจมาก คือคนอื่นที่กำลังจะเข้ามาหาหนูในงาน ในเลนแถวแบบ ในเลนการซื้อแบบเข็มกลัดอาจจะแบบ เฮ้ยน้องหันไปทำอะไรนานสักพักหนึ่งเหมือนกัน คือหนูอะตกใจอยู่ว่ามัน มัน มันอะไร แบบว่านี่คืออะไร เพราะว่า ถามว่าแล้วเมื่อกี้มีใครได้เดินผ่านหนูหรือเปล่า เขาบอกว่าก็มี มี มีคนเดินผ่านแต่ว่าแบบไม่ได้มาอยู่ข้างหลังแล้วก็มาพูดอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ประมาณนั้น เออ แล้วทีนี้หนูก็ตกใจว่า แบบไร ไรอะ แบบไรอะ แบบเข้าใจป่ะ แบบว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าแบบ เฮ้ย คือ คือไม่ตลกนะ คือแบบ เออ คือมันไม่ตลก คือมันไม่ตลกไง คือถ้ามายืนอยู่อะ แล้วมาพูดอะ ก็บอกสิ ไม่ต้องเล่น เออ ไม่ตลก เออ แบบไม่อยากได้คอน ไม่ได้จะมาสร้างคอนเทนต์ นึกออกไหมคะ แล้วก็ทีนี้ปุ๊บ ก็งงค่ะ ก็เลยสุดท้ายก็คือไม่มั่นใจว่า เป็น แต่เขาบอกว่า เออ เหมือนมีพี่ทีมงานคนหนึ่งอะเดินผ่านมา คือมันจะมีหนูอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีฮูปใช่ปะ เดินมาเอาของกับฮูป พูดกับฮูปเฉยๆ แต่ไม่ได้พูดกับหนู แบบว่า เออ แบบมาเอาจากฮูป แต่ว่าไม่ได้พูดอะไร อะไรอย่างเงี้ย แบบพูด ไม่ได้พูดอะไรกับเรา อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ไม่รู้ว่า เออ หนูหูแว่วหรือเปล่า ว่าแบบมันเป็น เขาพูดกับฮูปหรือเปล่า หรือว่า หรือว่าแบบอยู่ดีๆหนูก็ได้ยิน เออ เออ หนู อันนี้หนูไม่มั่นใจจริงๆ คือหนูงงอะว่าแบบ เพิ่งเกิดเลยวันนี้เลย คือหนูแบบ หนูแบบ มันแล้วแบบ หนูนึกว่าคนเรียกชื่อหนูด้วยอะ เออ คือ คือหนูไม่รู้เหมือนกัน ผู้ชายหรือผู้หญิงอะคะ คือเป็นเสียงทุ้มๆหน่อย แต่ว่าเหมือนไม่ได้วิเคราะห์อะว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิง น่าจะผู้หญิงนะเออแต่ใช่น่าจะใช่ ก็ก็อาจจะเป็นพี่สตาฟที่แบบคุยกับฮูปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็ก็ก็คิดในแง่นั้นไปขอบคุณพี่เอิร์ธนะคะ แต่คือหันหน้ามาแล้วทุกคนบอกว่าไม่มีใครเนี่ยหนูตื่น ตื่นเลยอะหนูแบบฮะ พี่ อะไรเงี้ย ใส่พระคุ้มครองเธอนะ สาธุค่ะ อาจจะไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นเรื่อง เดี๋ยวเราถามฮูปแล้วกันนะฮูปไลฟ์ได้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าฮูปไลฟ์ไหมวันนี้ อาจจะไม่ได้ไลฟ์ เออเออมันก็เป็นเรื่องสงสัย แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้มาคิดต่อ เพราะว่าแบบตอนนั้นก็หลังเสร็จอันนั้นก็ไปพักแป๊บเดียวแล้วก็มาไฮทัชต่อก็เลยแบบยังไม่ได้ ก็คือคาใจอยู่นิดนึง